Audio Jungle.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน พบกับผมในเช้าวันนี้ Coffee Time with Bread ฟังพระวจนะยามเช้าก่อนที่เราจะทำสิ่งต่างๆนะครับ พระวจนะเช้าวันนี้จากหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบห้า อย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่จงหาทางทำดีเสมอต่อพวกเขาเองและต่อคนทั่วไปด้วย พระวจนะในเช้าวันนี้นะครับ ในหัวข้อเรื่องตอบแทนด้วยรักเสมอไป เมื่อท่านพบเห็นคริสเตียนทำชั่วตอบแทนการชั่ว เราจะทราบว่าพวกเขาเสแสร้งว่าเป็นคริสเตียน แต่ไม่ใช่นะครับ เหตุเพราะลูกของพระเจ้าจะฉายรัศมีภาพของความรักและการบังคับตนออกมา แม้ในขณะที่พวกเขากำลังเผชิญกับการมุ่งร้ายจากฝ่ายตรงข้าม พระวิญญาณทรงชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างลูกของความสว่าง และลูกของความมืด คริสเตียนไม่ทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่จะทำดีตอบคนทั่วไปนะครับ เขาจะรักคนที่ไม่น่ารัก และทำดีต่อคนที่มุ่งร้าย คริสเตียนมีอุปนิสัยพิเศษกว่าคนอื่นๆ เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเปลี่ยนชีวิตของเราแล้วนะครับ ด้วยความรักจากพระเจ้า คุณสามารถให้อภัยแก่ผู้ที่ข่มเหงคุณได้ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคู่สมรส เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเจ้านาย เป็นศิษยาภิบาลนะครับ หรือลูกของคุณนะครับ เนื่องจากการลงโทษเป็นหน้าที่ของพระเจ้า แต่ถ้าพระเจ้าทรงมอบหมาย ความรับผิดชอบให้แก่คุณในการที่จะเตือนพี่น้องในครอบครัว และในคริสตจักรนะครับ ขอให้ทำด้วยความรักเถิดนะครับ คริสเตียนเปรียบเสมือนต้นไม้ดีนะครับ ที่ย่อมเกิดผลดี ถ้าเราทำชั่วตอบแทนการชั่ว แสดงว่าเรากำลังจะเป็นต้นไม้เลวที่เกิดผลเลวนะครับ อย่าให้มารซาตานควบคุมความคิดและจิตใจของเรา ตราบใดที่ความสว่างกับความมืดไปด้วยกันไม่ได้ พระเจ้ากับความชั่วร้ายก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าไม่ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรา เราก็อยู่ในสภาพที่เลวร้ายที่สุดนะครับ เราจะต้องหมั่นรักษาต้นไม้ที่ดีของเราให้เจริญงอกงาม เราต้องอยู่ในร่มเพื่อให้มันจะเกิดร่มเงาและเกิดผลดีกับคนมากมายให้ได้ชื่นชมนะครับ ถ้าศัตรูของเจ้าหิว จงให้อาหารเขากิน และถ้าเขากระหายจงให้น้ำเขาดื่ม เพราะเจ้าจะสุมถ่านในให้ลุกโพลงไว้บนศีรษะของเขา และพระยาเวห์จะประทานบำเหน็จให้แก่เจ้า ขอให้เช้าวันนี้นะครับที่เราจะเป็นเครื่องมือในการคืนดีกับคนอย่างมากมายนะครับ โดยที่พระเจ้าเองนะครับจะช่วยให้เราเป็นเครื่องมือแห่งการคืนดี โดยหว่านความดีและเก็บเกี่ยวสันติสุข หว่านความรักและเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระเจ้านะครับ ขอพี่น้องที่จะดำเนินชีวิตด้วย พระพรนะครับให้พระเจ้าที่จะทรงนำเราในตลอดทั้งวันนี้ครับอาเมน